สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องปองปายสุขทุกคน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกัน โดนแล้วแหละบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง แล้วสิย่างไปสนามหลวง นานๆจะได้ลงที่พี่น้องบ่ค่อยมีเวลาเด้อ ลง YouTube ก็ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆอาจสิ ขาดบางช่วงขาดบางตอนเนาะ ไปกับไปติดตามชมกันเลย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่า เพราะว่าใส่ผ้าปิดปากเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดิน ไปสนามหลวง แต่ว่ามันจะมีตรงนั้นมันจะเป็นก่อสร้างเนาะ ยังไม่ได้เปิดร้าน ก็เลยมีโอกาสมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ไปกันเลยไปกันเลย ตรงนั้นมี ตำรวจจราจรอยู่นี่วะ ตอนเย็นๆนะสิมี แบบว่าคน มาออกกำลังกายเนาะ แถว สนามหลวง ท้องสนามหลวงเนาะ เพราะว่านานนั่นแหละบ่ได้ลงคลิปสองเป็นอาทิตย์นะ บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สวัสดีและสบายดีเนาะ สร้างใหม่เนาะ มันก็สิสุดตรงนี้นะพี่น้องนะ อันนี้สิมารีวิวอัน สนามหลวงให้เบิ่ง มันก็เงียบคือว่าแหละ เขาบ่ให้คนเข้า เนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้พี่น้องทางพุ่นก็สิไปทาง อ๋อรถมอเตอร์ไซค์ก็เข้าได้นี่ มีแต่พวกตำรวจเขาแหล้วเข้าไป เนาะทางนี้ก็จะเป็นเข้าได้อยู่ย่างเข้าได้อยู่ เออ เข้าได้อยู่เนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายให้เบิ่ง สาธุเด้อขอโทษขออภัยขอถ่าย นี่เนาะ เพราะว่า คลิปก็สิประมาณนี้แหละบ่ บ่หลายพี่น้อง คลิปก็ได้ บ่หลาย คันว่า คันว่าเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามเนาะ ว่า ให้มีโอกาส ถ่าย มันอาจสิเป็นคลิปบ่ค่อยยาวพี่น้องฮะ เพราะว่า ได้ถ่ายบรรยากาศเช้าๆ ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงวัดมหาธาตุ อยู่แถวท่าพระจันทร์เนาะตอนนี้ เขากำลังกะ ก่อสร้างปรับปรับปรุงหลาย สิ่งหลายอย่าง ทางนั้นก็จะเป็นมหาลัยธรรมศาสตร์เนาะ มหาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ คลิปก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องอาจสิบ่ หลวงหลายปานใด คันว่าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำเด้อที่ผู้รับชมเนาะ ว่าสิเป็นลุงป้าน้าอา เนาะ อ่า แต่ผู้สาวเนาะ หรือว่าผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลหรือว่าอยู่ต่างโลกต่างแดนบ่ว่าจะเป็น อยู่ต่างประเทศเนาะ อะไรก็ คันว่า ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำเนาะอันนี้เนาะ ว่าก็อาจสิ กำลังเฮ็ด คลิปช่อง YouTube เนาะ นี่แหละมหาลัยธรรมศาสตร์ นี่ก็จะเป็นวัดเนาะกำแพงวัดมหาธาตุ คลิปก็อาจสิบ่ค่อยยาวนะพี่น้องเด้อ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ เป็นกำลังใจ โอ้
อ่ะแล้วมันเป็นอะไร
อะไร นก
เออคนจริงๆมันต้องใช้ผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่งของเราประจำตัวเรา เห็นไหม
อ่านก็ตรงนี้แหละนี่น้องปองปายสุขุสุคน เข้ามาก็สิเห็นร้าน ร้านรวมตลับเงินเนาะ ใส่กงใส่กรอบมาได้เด้อพี่น้อง มีพนักงาน เชิญชม แถวตลาดท่าพระจันทร์นี่ มาใส่ตลับพระกรอบพระเลี่ยมพระเรียบยังได้ มาโล แส่ผู้สาวนี่ก็มี พอได้เดินไปเดินมากันนี่
หาอีหยังละเดียวนี่เฮ้ย
เอ็มลงเอ็มร้อยมีพี่น้องป้องไปสุกูสุคน กาแฟกาแฟ หรือว่าสิขอเบอร์ผู้สาวก็มีนี่ คลิปกระชิบ ทิมไว้ประมาณทำนี้นะพี่น้องเด้อสิได้ล่ำลาได้บัดนี้นะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ บ๊ายบาย สบายดี